ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำเรื่องให้เดี๋ยวยังไงอาจจะส่งวันพรุ่งนี้เลยหรือไม่ก็วันมะรืนนะครับ
ค่ะ
ครับยินดีด้วยสำหรับมอไซค์นะครับได้แค่กุญแจรถมอไซค์เหรอไม่ได้อย่างอื่นเหรอครับที่แถม
ได้กุญแจรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวค่ะ
เอาไม่ได้อันอื่นแถมเลย
ไม่มีค่ะ อีกกล่องหนึ่งได้วันที่ได้มาวันที่3ได้ธูปค่ะ
เสียใจจังเลย อ๋อได้ธูปอ่ะเอาธูปไปจดเดี๋ยวทะเบียนรถมอไซค์ออกได้ทะเบียนอะไรเดี๋ยว ไม่เรา
อาจารย์ล งเพจ ลงโพสต์เลยค่ะ
ขออนุญาตเอาไปลงเนาะเผื่อมันเป็นแบบว่าเลขโชคเนาะ
จ้าหาลงเลยค่ะ
เป็นมันจะเป็นมอไซค์มันได้ป้ายแดงอยู่บ่ได้เนาะ
จ้า จ้า
มอไซค์ได้ป้ายแดงไหม
จ้าลงได้เลยค่ะอาจารย์
โอเคนะครับขออนุญาตนะครับยินดีด้วยนะครับทุกคน
ค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคน ก็คือใครที่ไม่ได้มอไซค์ไม่เป็นไรนะครับก็ได้อย่างอื่นไปนะครับบางคนได้ยากันยุงบางคนได้มุ้งบางคนได้รองเท้าบูทใครที่ยังไม่ได้นะครับของมันก็ยังอยู่ในนั้นแหละทุกคนมันยังอยู่ในขนส่งอยู่เพราะว่าเขาเพิ่งเอาเข้าระบบนะครับ บางคนถามว่าอาจารย์จะทำอีกไหมเดี๋ยวผมขอให้เคลียร์ให้คนที่ยังไม่ได้รับของให้เขาได้รับของทุกคนก่อนนะครับสำหรับงวดนี้ เดี๋ยวผมให้ เลขธูปเฉพาะกิจไปก่อนเพราะว่า ให้หลายคนได้เอาไป ซื้อลอตเตอรี่นะครับ ให้หลายคนได้เอาไปซื้อลอตเตอรี่ แคปเลยครับทุกคน
ขอลำไย
แคปเลยครับ ส่วนเลข2ตัวที่ผมให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่อันนี้เป็นธูปเฉพาะกิจนะครับเอาปากกามาหน่อยปากกาที่เขียนออกนะปากกาเคมีก็ได้
ไม่เป็นไรแบบนี้
เอาเคมีเอาเคมี มีเลขกุญแจมอไซค์ไหม195อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว มีคนเคยถามอยู่นะครับลองดูในไลฟ์สด
ตรงกับที่รถชนนะ รถชนนั้นก็เหมือนกันเลขเดียวกัน
10 ของแถมได้ทูบ5แท่ง รอบหน้านะครับเตรียมตัวได้เลย
ที่รถอุบัติเหตุ
มีรถเกิดอุบัติเหตุทุกคน
เลขที่มันตรงกัน
เลขตรงกันเลย เลขตรงกับเลขกุญแจรถเลย เลขตรงกับเลขกุญแจรถเลย มันเห็นไหม
อ๋อมันพอ
เห็นปะ พี่น้องเห็นบ่ เห็นไหม ไม่เป็นไรส่งรูปมา ในไลน์ก็ได้ ส่งรูปมาเดี๋ยว ผม เอาลงในนี้เอาให้ดูเป็นรูปภาพเหมือนธูปเมื่อกี้
ขอแก้ไขแป๊บนึง
บางคนยังแคปบ่ทันแป๊บหนึ่งเด้อครับ ผมออกมาก่อน บางคนแคปไม่ทัน ธูปเฉพาะกิจนะครับงวดวันที่17 มกรานะครับงวดนี้หวยออกหลังวันครูนะครับเป็นปกติอยู่แล้วพี่น้อง ออกหลังวันครูเป็นปกติอยู่แล้ว เลขที่ปล่อยไปก่อนตัวแรกเลยก็คือ24ครับ ชัดไหม
พี่หอมไปไหนอ่ะ
พี่หอมอยู่ในห้องครับ
อร่อยไหมซาลาเปาอ่ะ
ชัดบ่ คือผมไม่ค่อยชินกับระบบการไลฟ์แบบใหม่ อ่ะชัดไหมครับ ชึบชัดนะ โอเค ตัวแรกคือ24ผมให้ไปแล้วตัวที่สองนะคะโอ้ จริงๆเราต้องปริ้นมาเลยเนาะมันจะได้แบบ ไม่ต้องเขียนลายอ่านเป็นงวดเป็นงวดนะ ในกลุ่มน่าจะได้กันหมดแล้วเพราะว่าผมให้ไปนานพอสมควรนะครับสำหรับในกลุ่ม
ในไลน์นี้ก็มีส่งไป
ใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับใครที่ซื้อน้ำหอมแล้วอุดหนุนน้ำหอมแล้วแล้วอยากจะเข้ากลุ่มอาจารย์เข้ายังไงก็เข้าไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวผม เอา ให้ทักไปช่องทางนี้นะ ใส่ละ มันเห็นจังไดล่ะในไลน์ เข้าไปในนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาชื่อ ใครที่ บูชาแล้วนะครับบูชาของแล้วอะไรก็ได้นะครับ แบบหนึ่ง
สีหมานสีหยังค่ะ
สีหมานสีเหลืองครับ ก็คือเราทักไปบอกแอดมินนะครับทักไปในที่ผมปักหมุดนะครับทักไปในที่ผมปักหมุดแล้วแจ้งแอดมินว่าแอดมิน บูชาของแล้วขอเข้ากลุ่มค่ะ และแอดมินจะส่ง QR code ให้นะครับแอดมินจะส่ง QR code ให้หลังจากนั้นให้เราเอา QR code นั้นไปเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแอดมินไปนะครับพอทักแอดมินเสร็จปุ๊บแอดมินจะ ที่เราเพิ่มอันนั้นไม่ใช่กลุ่มอันนั้นเป็นแอดมินเขาจะเป็นคนดึงเราไปเข้ากลุ่ม กลุ่มชื่อว่าแนวทางนะครับกลุ่มชื่อว่าแนวทางแล้วก็ในทุกๆกลุ่มนะครับจะมีกลุ่มจริงอ่ะจะมีผมอยู่ในกลุ่มทุกกลุ่ม นะครับเข้าใจไหมทุกคน ใครที่อัน ปักหมุดได้ยังปักหมุดหายแล้วบอก หายแล้วเหรอ เอา ยังขึ้นอยู่โอเคนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองจริงๆวันนี้ผมจะให้3ตัวนะครับเพราะว่า ในกลุ่มก็ยังไม่ได้พร้อมกันกับในกลุ่ม เอาพี่น้องครับ ขอบคุณทุกคนที่กดแชร์นะครับผมไม่ได้บอกดูเพราะว่ามันสิบอกของผม ทันไหมครับ มีใครชอบไหม22มีใครชอบ22ไหม มีใครบักน้ำผมบอ22มากบอพี่น้องสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับส่วนใครที่ อยากเข้ากลุ่มก็คือกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเลยและ3ตัว3ตัวถาเอามือไหม และตัวสุดท้ายที่ผมจะให้ในคืนนี้นะครับคือผมหิวข้าวทุกคน ผมเห็ดน้ำกล่องนี่ละ ดนบักคักเลยบเหลียวจ้า เชื่อ ในกลุ่มนะครับสมาชิกจะคุยกันเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเรากดปิดการแจ้งเตือนไว้หรือว่าปิดเสียงไว้เพราะว่าผมต้องการให้กลุ่มคึกคืนแล้ว ผมก็คุยเยอะด้วยเหมือนกันผมก็ชอบเข้าไปคุยด้วยตลอด นะครับ ยินดีกับคนที่ได้ทองทั้ง120คนด้วยนะครับมีคนที่ได้รับคือทอง120คนเนี่ยทยอยได้รับกันไปบ้างแล้วแต่ยังไม่หมดนะครับก็มีบางส่วนที่ยังไม่ได้รับนะคะทองเสื้อนะครับ แค่ซื้อเสื้อก็คุ้มแล้วอะครับเสื้อ359บาทนะครับค่าส่ง50บาทก็400กว่าบาทเราซื้อน้ำหอมแค่199ได้เสื้อเทียมก็คุ้มแล้วจริงๆเราได้ทูบแล้วถ้าได้เราจุดได้3ตัวตรงเราก็คือโคตรคุ้มแล้วทุกคน บางคนทูบเนี่ยบางคนแถมเนี่ยบางคนผมก็แถม2อันนะทูบนะบางคนก็3อันบางคนก็4อัน บางคนก็5อัน และตัวสุดท้ายที่ผมจะให้ทุกคน งวดนี้ ผมบอกเลยว่า ลองทายกันมาว่ามันเป็นเลขที่ออกยากมากตัวเนี้ย มันเป็นเลขที่ออกยากมาก มันเป็นเลขที่ออกยากแห้งใครที่ยังไม่ได้รับน้ำหอมแล้วก็ยังอาจารย์อย่าเอาหัวเป็นประกัน บางคนว่า อาจารย์ขอเลขอีกรอบมาไม่ทันเอาอีกรอบก็ได้เอา เดี๋ยวผมจะไปกินข้าวเลยนะครับ ไปด้วยค่ะ ไปด้วยค่ะ
เอาก็พูด
เอาทำไมไม่พูดล่ะ
กันไปก่อนว่านอนเลย
ตัวที่สอง
แล้วนะ
และตัวที่สามเวลาหาเพจจริงนะครับนี่ลูกบาดาล465แอดลูกบาดาล465เวลาหาเพจจริง หอม